สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องมันอิจภาไปเซเบตเนาะพาเซเบตด้อนอ่าขัดตอนที่แรกแมนหาเเงือเนาะขุณเงือคุณเงือเท่านั้นหละี่หปู เนอคุณนี่คุณหายังนคนไหาเนื้อเนื้อยังนคนไหนเนื้อบักยาวบาวภาษาไทยเขาว่าได้ภาษาไทยนะอันนอะระอย่างนี้องไปเดือนขี่กระเดือนขี่กระเดือนเนาะ Cút bắn nó chào khỏi <laughs> đây hù đi Bên hai chiếc lăng hơi tôi hết ở chiếc lăng ừ, ừ. ông đi Mua còn phải sai <laughs> พุดขีิเดือนเนาะพุดเทธิยังอยู่ฝั่งล่าอยู่ยังอยู่ขามของฝั่งล่าอะไรขามไปดอนอยูพนน่พ,พุ่นเนาะขามพุ่นตอนมันกล้วยพุ้วเนาะดอนนะ โอ้มาธรรมาดาซูมนี่จะได้น่อดไก็กล้วยนะเบ็ดที่ไส้เนาะเป็นเบ็ดคันเนาะกับเบ็ดปลอมกำลังเดินทางข้ามคลองหอดบอลเราได้พี่น้องคอนบอลแล้วเริ่มลงมือเริ่มลงมือแล้วบหมนกันเนาทคำดังเลยพี่น้องคำดังแล้วคอ,อนดอนอลไรนี่ อ่าทำเลการใช้เวรเนาะสมานบอวันนี้ห่งน้ำลงมันจะไปใส่ครับมันตัวก็ใส่หันีลมันจะข่ามโฮดอนแล้วเนาะ mọi mò mất tay mùa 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 nó mùa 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 ngu mùa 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 tôi mùa mùa cái gì đấy สำปาเนยคุณชินได้ไมมาใส่เบ็ดมาหนิฮะคุณชินครับคุณ <ทำ S 2> ชินได้ไมาใส่เบ็ดมาหนินะบอกขี้เกียจจังยิงที่ได้มีเกียจมาใส่เบ็ดทางนี้กาเด่นไปเลี้ยงสายไกท่ทองที่็ลบแหับยี่และหกัหกแหงน้ำมันดาสายบุษรี ไม่ได้ไม่ยวลงเด้อ อันนี้คัดๆแต่โมแมนถึงเรืองพี่น้องใชเมหม มันด้พี่น้องฮอดขันนตอนยามแล้วมานบ่เฮ้ยตัวชิมมันอยู่ปะมึงกอนมึงกอนยังบ้างยังบ้างไปโอ้โธ่มัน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 เฮ้ยแล้วจิบบดอ่ะตามมาพี่น้องตามมาตามมาหลังสองพี่น้องอย่าพิ่งอย่าเพิ่าหลังสองอ๋อ Sùm sùm. bên này night, song. You phao đi, Hey, đây you phao it. Miao. đây, Miao. Miao. hả? Miao. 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 nè, Miao. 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 Cái này rái món này nè ừ. Cái này điều này Sống như lắm bọn em. mặt bọn này Huh? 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 ช่องตัวเนาะเอาไปแล้วโอ้ยเากงเดีวะเป็นอะไรเคยใช้สีขาวแล้วนี่รุ่นนั้นมีหรือบ่มีเออตัไมหังก็ถือก็ถอถือมาหรือเปล่าล้างหน้าึ้นมาหรือเปล่าติดตัวชอกอีกเลย มันมันมันมอนี่สองมินตสองกับสองมินตสองกับสองตอบอะไรเยิ่บอสอย่อเออสองหัดอนนะหัดอนตคือชินังสือยู่โลตปลาอะไรยิ่เห็นปลาตัวนี้เนึ่งออแล Ah, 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 ah,

好！呃、嗯哦，你你你你你，听吗？嗯？来来来来,来，你去上多。 พูดประลาดบ้างเชียวพูดประลาดเนาะหมุนหมุนหมุนออกยองเลยเชียวเข้าปากหมุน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 เหงื่อเก่าไม่ได้ออกบอ Ah, ni, nih? Ini channel. Ini channel. Ini channel. Ini Ini channel.

แล้วจากตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโยมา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 เต็งลุยเต็งเตงลงในี่ดี่ลอกทำนิดนะนิดหัวนะ นนยห่เลืมบรมขมิขอบไว้นะนามัดีว่ามัยมีแล้วมีแล้วพี่น้งโองน้าอนินปนิน น้ำเงินงินูเลยนานินนี่เงินกึ่งหนึ่งมาจากนี่อยูบุจา หุ้งดินยงมันจะาจาดยยได้ผันช่นี่ยขึ้นมาถือ,อ,อมันหุ้งดินนะครับพี่น้องเรือพี่น้องเรือพี่น้องเด้ดขอขอาดไปนี่ผันน้องผันไช่ถือผันน้องเขาเมา้วดับ ความรู้สึกย้ำป้ามือถือเยี่ยมมากนี่สองเตียงทะเบงทะเบงทะเบงเอาถือลูกมือือกะรู้วันนี่แหละ เป็นน้ำผู้ใส นี่นะปอนสภามื่อก,ก่อนนะปนพาปดนั่นนะอย่างนั้น,น,น,นปตลาดนะ โห่ดันไปใต้ยูอืมเยอะเห็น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 ยามเลยมันถือเป็นเจ้าคนยามเลยนะตุกท้าวลงเราเท้าห้าไม้ Women

ไม่ใช่ที่น <peu> ี่ฮะอืมัอเคนี่นันอกกันทำไหมทำ ไม่ใช่ตัวนี้เตียงช่อแล้วใครใช้กระยาเตียงยามอ้ตายแล้วโอ้มัน đi nó Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để น้ำลงมิดจิงมากค่นั้นก็ไ่ใช่นะนี่นัองเตียงชายิั่งเฮงเลยนี่เนี่ยหวานมันในนอนอยู่แล้วพูน สองตัวเ้ยตัวเดียวพี่น้องมันเ่นื่อยมันเ่นื่อยโอ้โหความเหน่อยมันุคุ้มใส่นะบุซมเลยบุซมความลึกเลย รูดเล็บปดขึ้นมาเจ้น้ำหมุนเอ้ารูดเลยรูดทำไมเจ้าน้ำหมุนอ่าหนึ่้นี่ป็นพังไทยเนาะพังไทยนี่มันดอนบ้านเฮาเนาะขึ้นมา

hm, ừ, 3 hết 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 lái hết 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 xong hết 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 thôi, hết này <laughs> <laughs> hết xuống hết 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 あう,<っ>うんだ。 ฟามีปื้อนี่ไงเล่นนี่ไป เสร็จแล้วเสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้วเฮ้ยฮ้องนี่ตุ๊กปลาเออมันตกก่อนได้ตอนไหนกับตอนบ่เห็นเนี่ยลืมนี่ละ มาเด้อพี่น้องไงเอาเปตรงไหนรู้สึกบโอ้ยแซ่บพักนี่นะมาเด้อกินข้าวเท้าแล้วกันพี่น้องอ้โอกินข้าวปลากินข้าวปลายอดยังนี่งอดพัก,กเกษเอ,อเ้ยเกษนี่เด้อ ปีเผาเนาะกับปีเผาเขาเป็นช่องปีมาอยู่นี่ในช่องปีเลยอเนี่ยเจ้าก็บักเนอะนันแล้วเนาะ